ยกสี่มาอีก200,000จะได้ งัดศอกหน่อยเขาก็โดนนะเขาโดนนะแต่เราไม่ออก เขาโดนเราออกเขาก็ยอมโดนแต่เราไม่ออก เห็นไหม มันก็หายไปนานนะต่อยให้หายเนี่ยเลย จุดบกพร่องเราคืออะไรป่ะต่อยทีแม่งหาย3 เดือนเลย ต่อยทีหายไปเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่สม่ำเสมอใช่ไหม คิดได้ทำไม่ได้ หรือว่า
ก็มาใกล้หน่อยมาใกล้ชกมาใกล้หน่อย เป็นไงบ้างน้องโอ้โหวันนี้ หมดไหม จุดเปลี่ยนของเกมมันอยู่ที่จังหวะไหนครับน้อง
ก็ ถอยครับ
ถอย
อ่า
แล้วแผลแตกเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องไหมครับ
ไม่ครับไม่เกี่ยว
อัดฉีดทั้งหมดเท่าไหร่250,000
250,000
จังหวะถอยเลยไหมที่ทำให้เราแพ้วันนี้
ใช่ครับ
ช่วง3 ยกแรกก็ดูว่ายังโอเคอยู่นะ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะถึงต้านไม่อยู่
ไม่ได้ออกอาวุธครับไม่ค่อยออกอาวุธครับไม่ออกอาวุธไม่ต่อเนื่องครับ
ทำให้เขาเดินถึงตัวแล้วจังหวะช่วงยก4ที่โดนเข่าจังหวะนั้น
ใช่ ทนได้อยู่ครับ
ยังทนได้อยู่
ใช่
หลายคนคิดว่าจะไม่รอดแล้วแต่ว่าเรายืนอยู่ได้ เป็นเพราะว่าหยุดนานแบบที่พี่นัทบอกไงสภาพร่างกายมันเลยไม่เข้าที่เข้าทาง
ก็มีส่วนครับ
เป็นไงร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้กลับมาไฟนี้
ถอนฟันมาด้วย
อ๋อเพิ่งถอนฟัน
ไปที่แล้ว ปากบวมที่จะต่อยกับใครนะ จะต่อยกับ
อ๋อถอนฟันไม้เหรอ
เพชรบุญอุ้มแล้วทีนี้ฟันปากบวมไปถอนฟันมา
แฟนมวยเนี่ยเขาให้อัดฉีดเราเนี่ยเขามองว่าเรายังสู้ได้
อ๋อ
รู้ไหมเขาถึงให้อัดฉีดเรา เขาก็มองสู้ไม่ได้เขาไม่ให้อัดฉีดหรอกดูสถานฟ้าไม่มีอัดฉีดสักบาทเลยเห็นไหม เห็นไหมเพราะเขามองว่าสู้ได้ อันนี้มันเขามองว่าสู้ได้เขามีอัดฉีดให้ไว้เป็นรองอยู่เสียดายอ่ะพี่นัทเสียดาย
ขอโทษแฟนมวยทุกคนนะครับ ข้างหน้าก็จะเอาให้ดีกว่านี้ครับ ขยันซ้อมอะไรวันนี้
บอกไม่นะไม่ได้แพ้น็อก
ครับ
แผลแตกแห้งนี่30 วันต่อยได้เลย นะ
โอเคก็เป็นกำลังใจให้ครับน้อง
เอง ต่อยบ่อยต่อยบ่อยอย่าหยุดอย่าหยุดต่อย